สวัสดีค่ะ ปรัชญ์พิรมไกรพักค่ะ จาก Wealth Team Agency Premier Academy ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เคนจักรินทร์ภานุวงศ์นะครับ จาก Wealth Academy นะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ APA Financial News นะครับ รายการที่รวบรวมข่าวสารทางการเงิน การลงทุนจากทั่วทุกมุมโลก และวันนี้เราจะนำข่าวสารเรื่องอะไรนั้น มาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รู้ เชิญทุกท่านไปกับเราพร้อมๆกันเลยนะครับ โค้ชปุ๊กปิ๊กครับ ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เรามีข่าว 2-3 ตัวนะที่ต่อเนื่องกันมาเลยนะครับ นอกจากตัวโอไมครอนแล้วใช่ไหมครับ เราก็ยังมีสถานการณ์ บิตคอยน์นะครับ คริปโตเคอเรนซีซึ่งแบบโอ้โห หลายๆท่านในช่วงนี้เริ่มสนใจแล้วก็แน่นอนครับเป็นกังวลรวมถึงมีความเสี่ยงรวมอยู่ด้วย และก็เสถียรภาพทางรัฐบาลตอนนี้ครับก็เริ่มมีการเมืองเข้ามาแทรกแซงเพิ่มขึ้นนะครับ และตัวสุดท้ายที่เราจะนำเสนอกับทุกๆท่านนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของสภาวะเงินเฟ้อนะครับ ที่ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ยังมีหลากหลายประเทศ ซึ่งวันนี้ครับโค้ชปุ๊กปิ๊กจะมามุมมอง และก็แชร์ในเรื่องของต่างประเทศให้เราฟังกันเลยครับโค้ชปุ๊กปิ๊ก
ศูนย์วิจัยหลาย ๆ สำนักนะคะ คาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยจะยังคงมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็แตะระดับสูงสุดใกล้ 3% ในไตรมาสแรกของปี 2565 ค่ะ ค่าครองชีพทั่วโลกก็พุ่งท่ามกลางเงินเฟ้อ วิกฤตหลักของรัฐบาล ถ้าเกิดว่ารัฐบาลไม่เข้าช่วยนะคะ นักวิเคราะห์มองว่ารัฐบาลนั้นค่ะมีส่วนสำคัญที่จะเข้ามาบริหาร แล้วก็แก้ไขค่าครองชีพของประชาชนในแต่ละประเทศสำนักข่าว BBC นะคะรายงานว่าราคาสินค้าในสหรัฐอเมริกาปรับสูงขึ้นรวดเร็วในรอบ 40 ปี ส่วนอัตราเงินเฟ้อเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ อยู่ที่ 7% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า นับว่าปลายปีที่แล้วเนี่ยอัตราเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกาปรับขึ้นกว่า 6% เป็นเวลาติดต่อกัน 3 เดือน ซึ่งราคาอสังหารถยนต์มือสองแล้วก็รถบรรทุกเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้อัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นด้านนายโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริการะบุว่าปัญหาเงินเฟ้อเป็นปัญหาที่กลุ่มประเทศพัฒนาแล้วทั่วโลกต้องเผชิญหลังจากที่เศรษฐกิจได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 สอดคล้องกับองค์การเพื่อความร่วมมือแล้วก็พัฒนาทางเศรษฐกิจที่ชี้ว่าอัตราเงินเฟ้อในประเทศสมาชิกพุ่งสูงสุดในรอบ 25 ปี สหรัฐอเมริกาต้องเผชิญกับตัวเลขเงินเฟ้อที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ส่วนหนึ่งก็เกิดมาจากดีมานด์จากภาคครัวเรือนที่มีการจับจ่ายใช้สอยได้ถูกกระตุ้นด้วยงบประมาณช่วยเหลือในช่วงของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 แล้วก็มีการเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จ่ายในช่วงเกิดโรคระบาดด้านนักเศรษฐศาสตร์ค่ะหวังว่าความกดดันทางเศรษฐกิจต่างๆจะค่อยๆดีขึ้นหลังการแพร่ระบาดแต่ปัญหาในภาคการผลิตแล้วก็การระบาดของโรคโควิด -19 กลายพันธุ์เนี่ยได้ซ้ำเติมสถานการณ์ทำให้ปัญหาข้าวยากหมากแพงยังคงอยู่นานกว่าที่คาด สหราชอาณาจักรค่ะเผชิญกับวิกฤตค่าครองชีพด้วยตัวเลขเงินเฟ้อในสหราชอาณาจักรปรับสูงขึ้น 5.1% เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาในขณะที่ราคาน้ำมันพุ่งสูงทุบสถิติแล้วก็ชิปคอมพิวเตอร์ค่ะขาดแคลนจนกระทบต่อราคารถยนต์สำนักงานสถิติแห่งชาติอังกฤษเนี่ยเขาระบุว่าตัวเลขเงินเฟ้อนั้นสูงกว่าคาดการณ์ทำให้ดัชนีราคาผู้บริโภครายปีพุ่งสูงที่สุดในรอบ 10 ปี ด้านนักวิเคราะห์ค่ะเขาก็มองว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยได้เพิ่มแรงกดดันให้ธนาคารกลางอังกฤษเขาเพิ่มอัตราดอกเบี้ยค่ะค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นนี้นะคะจะส่งผลกระทบต่อครอบครัวที่มีรายได้น้อยซึ่งมีแนวโน้มต้องใช้จ่ายเงินไปกับพลังงานอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะซึ่งครอบครัวที่มีรายได้ต่ำที่สุดจะต้องใช้เงินไปกับค่าแก๊สแล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 8.5% เป็น 12% ของรายได้ในขณะที่ครอบครัวที่มีรายได้สูงเองก็ใช่ว่าจะมีภาระที่น้อยลงนะคะเนื่องจากว่าครอบครัวที่มีรายได้สูงเนี่ยก็จะต้องแบกรับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแล้วก็ประกันสังคมที่ปรับสูงขึ้นทำให้ในปีนี้ค่ะประชาชนในสหราชอาณาจักรจะต้องแบกรับรายจ่ายที่หนักหน่วงทั้งเรื่องของภาษีแล้วก็ราคาพลังงานที่แพงหูฉี่จนเรียกได้ว่าเป็นวิกฤตค่าครองชีพแล้วก็ราคาพลังงานเนี่ยอาจจะสูงขึ้น2เท่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลไม่เข้ามาควบคุม ส่วนในฝากฝั่งของเอเชียของเราค่ะมีหลายประเทศที่จะต้องเผชิญกับราคาข้าวยากหมากแพงแล้วก็เงินเฟ้อซึ่งรัฐบาลก็นับเป็นส่วนสำคัญเลยนะคะในการที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหาดังกล่าวรัฐบาลมาเลเซียค่ะทุ่มงบประมาณถึง162ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 5,350 ล้านบาทค่ะเพื่อที่จะมาควบคุมราคาสินค้าอุปโภคบริโภคในประเทศเช่นราคาวัตถุดิบประกอบอาหารนะคะอย่างเช่นน้ำมันแล้วก็แป้งอเนกประสงค์นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีการดำเนินโครงการตามมาตรการราคาสินค้าโดยภาครัฐค่ะจะเป็นฝ่ายชำระค่าขนส่งสินค้าจากผู้จำหน่ายต้นทางไปยังพื้นที่ห่างไกล ซึ่งโครงการดังกล่าวค่ะ จะส่งผลให้สินค้าเนี่ยถูกจำหน่ายตามราคามาตรฐาน เนื่องจากภาครัฐเนี่ยจะเป็นผู้ที่มาแบกรับส่วนต่างของค่าขนส่ง นับว่าเป็นส่วนสำคัญเลยนะคะ ที่จะทำให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยสามารถที่จะซื้อสินค้าได้ในราคามาตรฐาน เช่นเดียวกับประชาชนที่อยู่ในเมืองใหญ่ เบื้องต้นก็จะมีจุดจัดจำหน่ายสินค้าไปยังชุมชนท้องถิ่นเนี่ยมากถึง 2,000 จุด ในขณะเดียวกันผู้ค้าปลีกรายใหญ่ของมาเลเซียค่ะ เขาก็ชี้ว่าราคาอาหารแห้งแล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้น 10% นะคะ เป็นผลมาจากปัญหาของการค้าโลก แล้วก็ราคาวัตถุดิบที่พุ่งสูงขึ้นประกอบกับค่าขนส่งที่สูงขึ้นด้วยค่ะ
ครับถ้ามาในฟากฝั่งของประเทศไทยเรานะครับในช่วงปลายปีที่แล้วก็ดัชนีเงินเฟ้อนะครับอยู่สูงขึ้นร้อยละ 2.17% กันเลยทีเดียวนะครับโดยปกติแล้วครับทุกท่านเงินเฟ้อเนี่ยจะเกิดขึ้นจาก2ปัจจัยหลักๆนะครับและอีก1ปัจจัยเสริมที่เราทราบกันก็คือปัจจัยแรกเป็นเรื่องของความต้องการเมื่อสักครู่นี้ที่โค้ชปุ๊กปิ๊กได้แจ้งไปนะครับประชาชนมีความต้องการในการใช้สินค้าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและตัวที่2ครับต้นทุนการผลิตสินค้าเพิ่มขึ้นซึ่งเมื่อสักครู่โค้ชปุ๊กปิ๊กได้แจ้งไปแล้วนะครับในกลุ่มของน้ำมันมีการปรับตัวสูงขึ้นนั่นทำให้2ตัวนี้เป็นตัวหลักสำคัญที่ทำให้เงินเฟ้อได้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับและตัวที่3นะครับซึ่งเกิดจาก ปัจจัยด้านของภาครัฐเช่นนโยบายทางด้านการเงินนะครับในประเทศไทยเราเองยังไม่ค่อย ประสบหรือว่าพบเจอในนโยบายของภาครัฐที่จะเข้ามากระทบกับเงินเฟ้อสักเท่าไหร่นะครับและแนวโน้มในช่วงปี 65 ในการลงทุนของเราชาว APA จะทำเช่นไรครับซึ่งแน่นอนครับคาดว่าแนวโน้มจะปรับตัวสูงขึ้นตามปัจจัยที่ได้พูดถึงเมื่อสักครู่นะครับในแนวเรื่องของความต้องการซื้อและต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งหากเราดูว่า มี2ปัจจัยหลักๆที่เพิ่มขึ้นจะเป็นเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคและด้านพลังงานถ้าเราตัด2ปัจจัยนี้เข้าไปครับทุกท่าน เราชาว APA น่าจะลงทุนได้ในกลุ่มสินค้าเรื่องของกลุ่ม IT ใช่ไหมครับ Information Technology หรือกลุ่ม Medical Care นะครับซึ่ง2กลุ่มนี้ครับก็จะส่งผลหรือว่ามีผลกระทบต่อค่าเงินเฟ้อน้อยมากพูดง่ายๆสามารถต้านเงินเฟ้อได้เลยทีเดียวนะครับ ช่วงท้ายนี้ครับก็อยากให้ทุกท่านลองย้อนกลับไปดูราคาหมูซึ่งโอ้เป็น ที่ฮิตฮอตมากเหลือเกินใช่ไหมครับในช่วงนี้ราคาหมูแพงมาก เราก็เลยย้อนกลับให้ดูครับปี 2510 เนื้อแดงครับกิโลกรัมละ20 บาทผ่านไปกี่ปีครับทุกท่านตอนนี้ปี 2565 ผ่านไป 55 ปี โดยปกติแล้วเรามักจะได้ยินว่าเงินเฟ้อเนี่ยมักจะปรับตัว 20 ปีเนี่ยขึ้น 100% แต่ถ้าเป็นเนื้อหมูแล้วผมว่าเกิน 100% แน่นอนครับนี่คือสินค้าอุปโภคบริโภคชิ้นหนึ่งที่เราพอเห็นได้ใช่ไหมครับว่าเงินเฟ้อเนี่ยโดยค่าเฉลี่ยจะ 100% ในรอบ 20 ปีก็ตามแต่บางสินค้าครับก็ไม่ใช่เช่นนั้น ก็จะมีการปรับตัวที่สูงขึ้นรวมถึงการลงทุนเช่นเดียวกันครับทุกท่านไม่ได้หมายความว่า ราคาหุ้นทุกตัวจะติดลบเสมอไปแน่นอนครับเราก็ยังสามารถลงทุนในราคาในหุ้นหลายๆตัวนะครับที่ปีหนึ่งให้ผลตอบแทนเราได้เกิน 100% ข้อมูลสถิติต่างๆเหล่านี้เป็นที่น่าสนใจเลยครับโค้ชปุ๊กปิ๊กครับ
ค่ะโอเคค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจาก The Guardian ค่ะ CNN แล้วก็ V Forum และ BBC นะคะสำหรับข่าวสารที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ทุกวันอังคารและวันพฤหัสค่ะเวลาดี 8:15 น.ถึง 8:30 น.นะคะหวังว่าข้อมูลในวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ